สหัสสมานิมินมิตรสาวุธันตังคีเมฆลังอุทิตโคราเสนมารังธานาทิทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตสยะมังคลานิมาราติเรกะมะพิยุชะตะสัมภารันติงโครางปนาระ วกักกะมะขับมัถยักขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชัสสาภวตุเตชยังมังคะลานินาลาคีริงคะสวรังอติมัตตภูตังทาวะคิจักกะมะสังนีวะสุทารุนันตังเนตตังพุเสกะวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชสสาภาวตุเตชยังมังคลานิอุคิตะคะคะคคมหิต คามัติหัดถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัตถังคูลิมาละวันตังอิธีพิสังขตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาวพวตุวเตชยมังคลานิกัตวานะกันถามุธารังอิวะคบพินิยาอิจายะ ทุตถวจนังชนะกายมามเชสันเตนะโสมอวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมะติสัจะมะติสักจะกะวาทเกตุงวาทาภิโรปิตะมะนังอัติอันตะภูตังปัญญาปัต ปะชาลิโตชิตวามุนินโทต,ตันเตสศาภวตุเตเยมังคลานินันโทปนันทพุชขังวิพุทธังมหิตทิงปุเตนะเทระพุชเคนะทะมาปยันโตอิทูป,ปเทสกิทินาชิตวามุนินโทต,ตันเตสศาพวันตุเตสยมังคลานิทุกขาหะทิฐิพุทชเคนะสุะทธะหัตถังพรมังวิสุทธิ ชุติมิธิพกาธิทานังยาน,นาคาเทนาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชสาภะวะตุเตสยมังคลานิเอตาปิพุทธ,ธาชายมังคละอัตถะคาถา,ายโยวาจานโทนทินาทิเนาสารเตมตันทีอิตาวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏถวานิโมรังสุขัง อธิคเมยะนะโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพา,านินางปุเรตวาปารามีสภาบาตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะหวนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานางังนันทิวัตตโนเอวัง วังวิชยโยโหหิสชยังสุชยมังคะเลอปร,ราชิตปัลลังเกศิเศปถวิโปคะเรอภิสักเกศพระพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนักต่างสุมังคลังสุป,ปาสุปปา,าต่างสุงหุติตัางสุขโนสุมุมุตโตจะสุยิตถังพรหมจา ริสุปักฐิณังกายกรรมมังวาจกรรมมังปัฏฐิณังปัทกิณังมโนกรรมมังปัฏฐิเตปัฏฐิณาปัทกิณานิกาตวานะละพันตันเทปัทฐิเนภวันตุสะพมังฆลังละขันตุสะเทวตาสะพะกุธานุภาเวนะสัทธาสดเรภวันตุเรภวันตุสะพมังคลังละขันตุสะเทวตา พระธรรมานุภาเวนะส,สัทธาโสเทพระวันตุเตพระวันตุสัพพังฆะลังรักขันตุสัพ,พเทวตาสัพ,พสังฆานุภาเวนะส,สัทธาโสเทพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหาระวาสิกนีถูกเตคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธรรมะทานีนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกะรนเตท,ทะ วิหารมัทะเลเทลาจะมชานวกาจะพิกาโอสารามิกาทานปฏิอุปาสกา้ามาจะเศสนิขามาจะอิสราสัปปาณภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาบูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัาโวปปาติกานินยานิกังทำมะวะรงะังปติจะเตสัมเพปิ ขัดสะการนณตุสังขยังจาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทราจากปุคลาสังคโคโหตุสมโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหร,รักขตุสัทรธรมโมสัมเพปิธรรมจาริโนอุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอะริยัปะเวทิเตสปะสันนาหุนดุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังประเวชันโตกาลเทวประวิสตุวุธิภาวายสตานางสมิทังเนตุเมทะเนงมาตาปิตาจัตตตะระชังนินจังระรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสพัพพทาทุกขปัตตาจะนินทุกขาพยาปัตตาจะนินพยาโสกป,ปัตตาจะนินโสกาหวนตุสัพเพติ ปานิโนเอเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพัสตังปุญญสัมปทาังสัมเพเทวาน,นุโมทันตุสัพพะสัมปติสันสิทธิยาทานังทะทะตุสัตทะยะสีรังลักขันตุสัพพะทาภาวนาภิรตาโหตุขัสสันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภารปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสห่นตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพพุทานุภาเวนะสดีห่นตุนิรันตารังห่นตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธามานุภาเวนะสดีห่นตุนิรันตารังห่นตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดีห่นตุนิรันตารัง ด้วยอนุภาพแห่งสัด์สอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสาัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปะริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสงาวอวิการมดชังขอให้พ้นจาก ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมณและธรรมะเหล่านี้ mm hmm. เมื่ออนุโมทนาแล้วปรดอํานวยพรให้เก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้หู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งปาปร,ปร,ริสทรงสาเร็จศักดิ์สิทธิุกประการเทิน บุญกุศลของข้าพาเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้มถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอให้ข้าพเจ้านางสาวอวิกาหมดชางขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติปริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจตุรพิตาพรายทั้งสี่คืออายุวันณนะสุขะผละเทือง